มาเด้อป้าลุงเอ้ยกินข้าวแลงนำกัน มาแนะนำเมนูด้วย <laughs> เป็นจั่งใด
แหนมเว้ยแหนมด้วย
โอ้ยเฮ้ยเบิ่ง
เออ
จอด
แน่น่ะป้ากู
แหนมเบิ่ง
อ้าวแนะนำเมนูดู
แหนมเบิ่ง
โอ้
อยากคุย
ย
เมนู
สบายดีป้าลุงกินข้าวเที่ยงน้ำน้องมอสเด้อ
ใส่พี่เมนู
ขัวจักรจันทร์ขัวแม่งขนุนก้อยห้อยแกงเฮ็ดปวกใส่เฮ็ดเพาะใส่
แมงขนุน
เฮ็ดเพืองแม่งขนุน จบข่าว
ขนุน
พักกับแก้มมีพักกระโดงกับพักสไลด์จบข่าว
เออ จบข่าว
เดี๋ยวบ่สิว่าเฮาบ่แนะนำ
นี่ไงครับ
มาเด้อป้าลุงเอ้ยกินข้าวนำกันมื้อนี้ อาหารเที่ยง
บ้านแมงวันลายเลยวะ
ก้อย มีก้อยหอยอันโซลี่แต่บ่ได้เอาตาออก
แงะ
ว่ามันอันน้อยๆมันเอาออกยาก
ก็เลยแงะกับแกะ
แง่บ่
แงะเฮ้ย
หอยเซอรี่
แกงเห็ดปวกลงนะกินเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยหวานหวานเห็ดปวกก็ได้
ยังเฮ็ดปัวคือเก่า สิพานางมอดกินจนเบื่อไปเลย
โอ้ยดีเลยนะได้กินแกงเห็ดปวกเบื่อนะ อันขนาดว่าผู้อยู่บ้านได้กินเบื่อหรือบ่เห็ดปวกนะ
อันนี้ขัวจักกะจัน ขัวแมงอีโอ้ได้กินครบไปเลยนะฮะนะ
มื้อนี้ตกใจผู้ได้เสร็จมากก็เป็นได้คนด่าเป็นได้คนด่า อาโทรมากอะว่ะไปได้เขาสิไหม เห็ดหยังผิดเด้ว่ามื้อนี้
ไม่
จักไหมอิหยัง
ไปไหม
จัก
ไม่เอาอย่างเย็ก
ไม่อยู่บ้านพวก
บ่
ไม่เอาถ่ายคลิปนี่บ่
ไม่หยัง
ไม่น้องมอดถ่ายคลิปบ่ ไม่โลดปลาลูกเอ้ยไปหลักม่วงเข้ามือหนักกับน้องเงี่ยงนะ ดูสิ
จ้างนี่จะว่า
เออ
อืม
กูลืมใส่ปลาแดกทะเล แต่ปลาแดกกับกุ้ง
มื่อนะเป็น
กูว่ายากกว่า
มื่อนะเบิ่งคลิปสุเพิ่นไปหลักม่วงเขา มีการกลไก่อ่ะกลเหยื่อเดือนไก่ต้นพักติ้วเฮาเขาสิหาย
อืม
สิไหมยังเด้เห็ดคลิปแบบสนุกเฮฮาเนาะ
ทำไม
เป็นหนึ่งแม่แม่วะ
เจ้าเหรอ
เคยกินเขาว่า
ไป
แม่มันมากินข้าวหันลูก
ไป
ลูกมึงอยากกินปะ
กิน
โอ้ย ดีดีดีถ้ากันหนูจะกินข้าวกินน้ำลูกเอ้ยกินแต่กับข้าวไร กับบัวไว้เลย น้องพลอยเด้ น้องพลอยกินบ่ข้าวลูก
มันออกแหลกไม่
เฮ็ดงานยังสิบุกุ้มกินเลยยังสิมาใหม่อยู่ ไม่เอายังหรอ
ไม่
โอ้ย
ของประจัก กูขอจักจักไหมเอายังไง มึงมียังให้ไหมเฮ้ย
อืม
มึงมียังไง
ไม่จับคมนะ
ทรัพย์สินมึงหลายอยู่
ร้อนไหมเหรอ อืม
อ๋อมันถือยากันยุ่งเฮ้ยกระดูกมันพลอยได้มั้ง
เอาแมวกินข้าวเว้ยอ่ะกินอะไร
เนี่ยกินเขา เฮ้ยจับ
มันแม่นบ่เฮ้ยอันเนี้ย
โอ้กินหมดอ้วนเลย
อันนี้มันเป็นใบอันนั้น
มันมีแมงคนเด้อเฮ้ย พักกระโดนมันก็บอกเป็นคนแหละหมอ
มัน
ผักกระโดนเฮ้ยคอยเห็นกินก่อนเจ้าแหละ
พักกระโดน เดี๋ยวนี่ มาเทียงกันอยู่พะยาเอ้ย
เฮ้ยไอ้ผมไอ้พวกผักขอมา เพราะผัก
ผักขมๆนี่นะ
เอาเลย
เป็นไงแมนยูพักกระโดน
ปลา
เออเอาเลยเลยผักกระโดนกับพี่ลูก
ผักยังนี่
ผักกระโดนนั่นว่ะ
กระโดน
โดนยังเป็นแบบนี้
เออก็ว่าลุงเป็นคนลุงอย่าไปกินผัก
กินเลยลุง
กินตอนแนวขมนี่เนาะ
อืม
มันจะลดเบาหวานดี
ผักกระโดนกับผักกระโดนบ่คือบ้านเฮาเนาะ
ผักกระโดนคือบ้านเฮาเนาะ
บ่คือได้
ผักกระโดนเมืองไทยแต่มันคือเมืองลาวจังได
ผักกระโดนเพราะว่ามันก็
เฮ้ยน้ำข่อยบ่เฮ้ย
เออน้ำเจ้าเลย
เขากับน้ำอิ่มเลยเด้ เขากับน้ำอิ่มแล้ว คือว่าเขาแชทมาถามแบบ ว่ามีคนด่าใครด่านี่แท้
อืม
ใครด่านี่แท้
อ่า หลังแล้ว
ว่าถามว่ามันเป็นได้คนด่า ได้ปะด่า
เนี่ย
FC บ่
เสร็จแล้ว
FC แล้วมีแต่ผู้ใจดีก็ดอกเขาก็สิด่าได้เนาะปานเลย มีแต่ผู้ให้กำลังใจ
อย่า
คือเป็นยังบอกคอมเมนต์ได้ที่ คอมเมนต์แล้วเฮาบ่สบายใจก็เลื่อนผ่านเฮาบ่ต้องอ่านบ่ต้องใส่ใจ ขอบบุญขอบคุณหลายๆป้าลุงเอ้ย ที่ให้กำลังใจน้องๆ ถ้าอยากด่าก็ด่าเนาะ เขาสิด่ากินข้าวคือว่ายังแซ่บอยู่คือเก่า <laughs> นอนก็รับอยู่ได้ด่ากันกินข้าวก็แซ่บอยู่ชวนเฮานี่
ไปปะ
เอาที่พวกเธอสบายใจเลย
เปิดนั่นก็ไปลูกแล้ว
มาสอนน้ำบ้านดูทำ คนอื่นเขาบ่หมักเขาน่ะ โอ้ย สิว่าดีบันไดเขากับบ่หมักเกลียดดีบันไดเขากับบ่หมัก คนที่เขาหมักเขาน่ะโอ้ยมันบอกคือปัวเขานี่ ด่าแพ่งๆก็ยังบอกไปมันหมักเลยน้อย เออแม่ เออแม่อ้วนกูบ่ให้เงินมึงได้แรง
มันจางเลย ก้อยหอยเนี่ย
เอาเว้ย
โอ้ยบ่ได้ใส่ปลาแดกเลย
จ้างบ่
ก็
จะไปมาจ้าง
จางแห้งเลย ใช่ไหมเว้ยปรุงใหม่
โอ้ยเห็ดแล้วก็แล้วเฮ้ย เที่ยวปรุงอยู่
ไม่หอยทางเฮ้ยตัวใบกินเฮาเกี่ยวหยัง เฮ้ย
เห็ดจะแถมมันแซ่บมัน
เฮ้ยมันบ่แซ่บเฮ้ย
หมูเห็ดกับข้าวหมูยังเห็ดเที่ยวหมูยังบ่ได้ปรุง
เฮ้ย อย่าไปว่านะ
สิบุ้งหลบจอ
โอ้ปรุงหรอก
มันไปล่าง
ไปเดี๋ยวไป ไปยังไง
กูบ่เชื่อไปนะกูน่ะ นี่
เขาเรียกบ่ล่างเลยอัน
ว่า
ไหวไหม
ผมไม่
ยังกินปลาแดกอยู่
มันบ่แล้วมันบ่แล้วเอาบ่วงมาเฮ้ย
กินหมดแล้ว
อ้าว
บ่วงมาเนี่ย
บ่ได้กินปลาแดก
บ่ได้ใส่ปลาแดกกันทะเลแหละมันบ่แล้วได้อลุง หมักของมินได้เพิ่นนี่
แนวใดมินๆนะบ่
แนวได้มันมินนี่มีกลิ่นนี่ชอบใส่กินหยังนี่
โอ้ย
อืม
มินกับมินโพดอันนี้กูก็สิสำลัก
อ๋อไปเดี๋ยวขับเลย
มันเกินไปอ้วน
อืม
มันแดกหายังปันว่ากล้วยตายหา
กูหมักของมินมินได้นะ
เนาะ ว่าเขาว่านั่นนะ เขายังคัดขยะในกรุงเทพนะให้เหม็นกว่านี้เขายัง
บ่มินนั่นน่ะบ่เอาได้
นั่งกินเขา
มินนั่นน่ะมันเกินอันนั้นน่ะ
ฮะ
มินเกินมินกินบ่ได้
เกิน
คันมินกินได้นะมินแล้วก็เอา
เขามันกินเขาได้นะ
มินกินบ่ได้บ่เอานะ
เขามันกินเขาไปน้ำหลดขยะนะ
เอาละ
พ่อแม่ เข้าห้องไปกินข้าวได้แล้วจะโคกขบอยาก ไปกินข้าวบ่เลย
มันมิ้นปลาแดกเขาว่าแซ่บ
ได้มักตอกมาผากเมียหน่อยเดียว
ไป
โอ้ยเดี๋ยวบริตั้ง
หัวข่อยน่ะ
พี่เอ้ยบริตั้งใจเอามาดอก
บ่ได้ตั้งใจอีกแล้วเฮ้ย
ใช่เหรอ
มันกอทุงมาเลย
เงินกินเบียร์จะเบิดหรอบ่เฮ้ย
อยากเบิดแน่เลยล่ะ
ก็คือสิบ่ได้ดอกบ่เคยว่าบ่ค่อยเข้าหูบ่ได้มื้อนี้นะ ตั้งแต่มื้อวานนี่ ว่าบ่เข้าหูเมียนะ
ยากหรอก บอกกับเมียว่าบาทเดียว
ก็ที่เรือเมียว่าเบิดเจ้า ว่าอลีได้ขัวจักจั่นมื้อคืนคือว่าบ่เข้มมันคือเข้มบ่
แบบเขาอุ่นมันเยอะ
เอาอุ่นเลยเข้มบ่
ไม่ใช่รสดีเด้อ น้องร้อยใช่รสดี
โอ้ย
แม่นรีบ่จ๊ะ
โอ้ย
ยังกินขวดที่หล่อเลย
ดูไงหยัง
ฮะ
ให้ไปหมอบ่
บ่
ทอดปลาแห้งบ่นะ
หอม
อืม
เราทอดปลาแห้งให้แมวดู
อยู่ตรงที่แบบ เบิ่งไปคือยำแดงเนาะ แต่ว่าทั้งบ้านนั่นเขาเจ้าทำให้ทำหน้ากับเบิร์โลกกาไปแล้วโอ้ ใช้ให้ทั้งหน้าผมขึ้น
แล้วไปหาปลาเนาะ ของน้อยหลายเนาะ
ไปบ่
ไปไปให้ลุง
จ้าง
เออ
จ้างลูกเจ้าอย่าไปให้ความหวังของเราเขาจะบอกไปใส่ของเจ้า
เออ
ชวนเจ้าอะ
น่ะ
ว่าแต่เว้นเด้อสันไปแต่4 โมงสิไปตึกแห
น่ะ น่ะ
ไปบ่เมืองไปมาเก็บใบ
แบบ
เขาจะจ้างเจ้า2,000เขาจะไปตึกแฮมาแล้ว
พักกัน
น่าเอาเงินไปกินเบียร์แล้ว
มื่ออื่นจะกินเบียร์เต็มที่มาแล้วเขาจ้างเรา2,000
ยังที่ไปดักมัน
นะ
มาฮะ
ตอนยัง
ไปดักหน่อยนะ
น่าไป
กูมือสมัยตะกี้สิว่าพังเด้อสิเราควันพัวตอนนั้นสมัยตะกี้เพิ่นบ่มีรถ
คือหายสองมือวะคือหาย2,000วะ
อยากได้เท่าใด
ตัวเลขก็ต้องขึ้น
โอ้ยเอ้ยหมูโลละ70จะสิเอาสำใด
เอากูเว้ยเบิดเลยพอเดี๋ยววะ เดี๋ยวรีบร้องเลย
โลละ10 บาท
โอ้ย มันก็ลงวะ บ่น่าเชื่อเนอะลงไว้เถอะของไหนนี่ของช่วงไหนนี่80กว่า
อ่อนไปปะเนาะเปลี่ยนเรื่องว่า
ยัง บอกยังบุญราคา
แรงพาโลเก็บผักว่า
ทางเลย กินมาทิ้งวะ เก็บมาไว้โอ้
ตะกี้เพิ่นบ่มีรถเนาะ ปลาจนบ่ยากพังจนกูขี้ขันเปลี่ยนหน้าทึบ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 
น้องบอลมาอยู่แรก
แต่เพิ่นบ่มีรถ
ครั้งปลาดุก
พอได้ออกรถฮะแล้วอ่ะกุ้ยอยากกินปลาต้องจ้างจึงได้ไปหา
ครั้งมัน ครั้งปลาดุกไว้ป้อลายเราปลาดุกมันตัวใหญ่รู้ไหม เรื่องมึงนี่เลยบอก
เอออย่าไปใส่ลูก
เออ
ตายเลย
เราอย่าไปใส่
ลายอยู่
ตายกันไปรู้ป่ะ เพราะหยังเขาบอกขึ้นอาม่ากับครั้งขึ้นมาดูจอย
โอ๊ยที่อ้ายเจ้ามาหลายๆนะพี่ปล่อยบ่ได้หมด
รู้
ปล่อยมันบ่ได้กินบ่ได้กินจักโตเลยเลย
ปล่อยมาเลย อาม่ากับทำละโตสองโตนี่ก็พอแล้วมันยังไง
ปล่อยเอาไปให้ ไผว่าสวงแล้ววะ ให้น้าน้อมเนาะ
ไปแบบโบเนาะ แต่ ก็หายหลายตัว คือก็ตัววะแต่ก็โต โตแล้ว ปลาดุกไม่หมด
เอาไปหาแจกคนกับเขาเจ้าบ่ค่อยกินเลยมาดูนาเนื้อมันหน่อยหรอก
เอ้ยก็จะ
มันเหนียว
มันเหนียว
อาจจะว่า มันหยาบ มันหยาบเนื้อมันแน่น
ไอ้บอยไปให้น้าน้อมแล้วมันเหนียวมันไม่ดอยแล้วมันไม่มันแล้ว
มันหมดมันแล้วปลาดุกนะ
ดูวันเฮาบ่คัก
เออ มือดูบนทำ
ก็มือแสบ
น้ำดิ
เรื่องแซ่บไม่ใช่มันดูบนเฮาเลย มันหิวว่าง่ายมันหิวมันหิว
แสบ น้ำมันมันคนนี้เนาะ
มันหิว มันก็เลยนะ อยู่พี่นะมันมื้อนะกิน กินก็เบื่อแล้ว กินไปใหม่ด้วย หอยเนี่ยกินอยู่สองขาเบื่ออยู่ นั่นน่ะ หอย
เปลี่ยนเมนูเฮ็ด
ลูกค้ากันนั่น อาม่าแล้วก็แถบเพื่อแถบแถบแถบยา กันดูอันจิ้มเสียบ พอกินอยู่ ชีพุทธดี หอยนี่ พูดเผ็ดๆ ลูดเลยลูดบ่ต้องแก้ออกลูดข้าไม้ข้าไม้ข้าไม้ โอ้แซ่บ ทำบอกกี่ข้า ไอ้ข้าต้ม ก้อย
ไม่วันหลายนะ ติดบุกอ่ะ อ้าวโทรศัพท์ผมครับ บ่เบิด น่าจะจังวะ
แบบนี้มั้ง มาแล้ว